กลับมาพบกับครบครันเบเกอรี่ครั้งนึงนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำคุกกี้เนยสดนะคะ วันนี้เราจะใช้เนยจากแองเคอร์นะคะ เป็นเนยสดแท้นะคะ จะทำให้คุกกี้เราหอมมันยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ วันนี้ส่วนผสมเราจะมีเนยสดแท้จากแองเคอร์นะคะ แป้งอเนกประสงค์กับผงวานิลาร่อนแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ ไข่ไก่นะคะ เป็นไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีเนยด้วย speed ต่ำให้เนยแตกตัวก่อนนะคะ จากนั้นจะใส่น้ำตาลและตีให้เนยขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ เราจะตีไม่นานนะคะ พอเนยแตกตัวเราจะเริ่มใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เราจะตีไม่นานนะคะ คุกกี้เราจะได้ไม่แผ่เยอะนะคะ ให้เขาเปลี่ยนสี เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะปาดอ่างหนึ่งครั้งแล้วใส่ไข่แดงนะคะ อ่างหนึ่งครั้งแล้วใส่ไข่แดงนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมส่วนของแป้งแล้วตีไม่นานนะคะ เอาแค่พอเข้ากันนะคะ สปีดต่ำนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไม้พายคลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใส่ลงกระบอกบีบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบีบกันนะคะ เนื้อที่ได้จะไม่แฉะนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าแฉะมันจะบานออกนะคะ แล้วก็ทำให้บีบยากนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราจะตักใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาเราทำเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบใส่ลงไปนะคะ หรือว่าใครไม่ได้มี เราจะค่อยๆใช้ไม้พายค่ะ ตักใส่เข้าไปก็ได้นะคะ แต่ครูมักจะทำแบบนี้นะคะ มันง่ายสะดวกดีนะคะ ใส่จนเต็มเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเราค่อยๆใช้ไม้พายตัก ตักเข้าไปนะคะ ตักอัดเข้าไปนะคะ จากนั้นจะปิดฝานะคะ ดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดันตรงนี้ลงนะคะ ให้แป้งออกมานะคะ จากนั้นเราจะวางลงอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเต็มนะคะ อันนี้ครูจะวอร์มเตาอบไว้ที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสบนล่างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคุกกี้ที่เราบีบได้นะคะ เดี๋ยวจะนำเข้าอบกันนะคะ อันนี้เราวอร์มเตาไว้ที่ไฟบนหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกันที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีอยู่ที่เตาของเรานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คุกกี้เราก็อบสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ออกมาพักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาอุ่นๆนะคะ ให้เขาคลายร้อนสักนิดนึงนะคะ จากนั้นจะนำเขาขึ้นพักบนตะแกรงนะคะ ตอนนี้คุกกี้เราก็อุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกเขาขึ้นพักบนตะแกรงนะคะ ค่อยๆยกนะคะ ระวังเขาแตกนะคะ อันนี้ถ้าใครทำขายเราจะอบสองรอบก็ได้นะคะ เราอบรอบแรกที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ เสร็จเราจะ drop ไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส อบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะทำให้คุกกี้เรากรอบนานขึ้นนะคะ เราสามารถขายได้นานขึ้นอีกนะคะ จะคงคุณภาพของสินค้าได้ดีขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จัดลงจานแบบนี้นะคะ ยังไงครูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครบครันเบเกอรี่ด้วยนะคะยังไงเรามีเมนูใหม่ๆกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ที่เราได้จากเนยแองเคอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หอมอร่อยเลยค่ะ